จ้าทุกคนสู้ๆเด้อทหารไทย รักษาประเทศชาติขอให้ปลอดภัยทุกคนเด้อลูกเด้อ ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกป้องรักษาคุ้มครอง ตามทุกบาทย่างพระแม่ธรณีก็ได้ปกป้องรักษาคุ้มครองได้ สิ่งใดบ่ดีก็ปัดเป่าออกไป ขอให้รักสมรักษาลูกหลานอยู่ประเทศไทย บ่ว่าพวกทหารบ่ ว่าชาวบ้าน
I don't know is.
บ่ว่าอยู่ไสก็ได้ ภาคใต้ภาคเหนือก็แล้วแต่ ที่เป็นกันอยู่คุมื้อนี้ที่ว่าล้มเหลวกันอยู่คุมื้อก็ขอให้ยุติเร็วๆ ขอให้ทุกคนปลอดภัยเด้อพี่น้องเด้อ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงช่วยเหลือคุ้มครอง ขอให้ปราบมารให้มันเบิด เกิดมาในร่างของคนคือมาร ที่อยากได้ของคนอื่นมาเป็นของเจ้าของ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขทุกคนเด้อลูกหลานก็ได้ อยู่ทางไทย อยู่ประเทศใดก็แล้วแต่ ขอให้อยู่เย็นเป็นสุขเด้อลูกเด้อหลานเด้อ ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยขอให้ชนะพวกหมู่มารทั้งหลาย สิ่งใดบ่ดีก็ปัดเป่าออกไป ขอให้สิ่งร้ายๆกลายเป็นสิ่งดี ขอให้ทหารกล้าทุกคน คนที่เสียชีวิตไปแล้วก็ขอให้ไปเป็นนางไปเป็น เทพยาอารักษ์อยู่เบื้องบนเด้อ พวกเจ้า ทำเพื่อชาติประเทศชาติบ้านเมืองเฮา ขอให้อยู่เย็นเป็นสุข ไปแล้วก็ขอให้ได้ไปเกิดในตระกูลที่ดีๆเด้อลูกหลานก็ได้เด้อยายขอให้ได้ไปเกิดไปขานเร็วๆ ขอให้พวกมารที่มันกลั่นแกล้งที่มันอยากได้ของคนอื่น ขอให้มัน แพ้ภัยเจ้าของไปเอง สู้ๆเด้อทุกคนสู้ๆยายอ่ำส่งกำลังใจให้จากต่างแดนเด้อลูกเด้อ สู้ๆทุกคน ถ้าบ่มีทหารกล้าก็บ่มีผู้ใดมาปกป้องรักษาคุ้มครองแต่เฮาเนาะ ในเขตในดินแดนประเทศไทยก็ได้ กับไอ้ติดพวก คนใจร้ายขอให้กลายเป็นดีเด้อทุกคน ขอให้ฟ้าเป็น ดินเป็นพยานพระแม่ธรณีขอให้ปกป้องรักษาคุ้มครองทุกคน สื่อสาร ไปถึงเจ้าที่เจ้าทางอยู่ตรงใดก็แล้วแต่ที่ทหารกล้าที่ไปปกป้องรักษาคุ้มครอง ขอให้จงเจริญขอให้ชนะภัย ขอให้ปลอดภัยทุกคนสาธุ